คูลดาวน์ฉันเร็วกว่าหนึ่งร้อยล้านจุด บทที่หกสิบเก้า นักล่าเลือดเย็นและอัศวินเยือกแข็ง ทันใดนั้น มู่เฉินก็คิดว่าเขาสามารถใช้ความสามารถของเกมในโลกแห่งความเป็นจริงได้ และตอนนี้เขาก็เพิ่งเรียนรู้ทักษะฟื้นฟูระดับรอง มันคงสามารถใช้ประโยชน์ได้ในเวลานี้ มู่เฉินเดินตรงไปที่ตู้วางทีวีในห้องนั่งเล่น เอื้อมมือเปิดลิ้นชักข้างใต้ หยิบขวดโลชั่นสำหรับบรรเทาอาการบวมออกมา ซ่งเจียมานี่สิ ฉันจะทายาให้คุณ อาการบาดเจ็บจะหายเร็วขึ้น ซ่งเจียส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่ต้องหรอกพี่มู่เฉิน อีกไม่นานรอยช้ำก็จะหายไปเอง ไม่เป็นไร หายเร็วกว่าย่อมดีกว่า มานี่เถอะ มู่เฉินกล่าว สุดท้าย ซ่งเจียก็เดินมาที่ข้างกายมู่เฉินอย่างเชื่อฟัง และมู่เฉินก็ทายาให้เธอ ในระหว่างขั้นตอนการนวด มู่เฉินเปิดใช้ทักษะฟื้นฟูระดับรองอย่างเงียบๆ ทันใดนั้น รอยฟกช้ำบนมือของซ่งเจียก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย โชคดีที่การฟื้นฟูระดับรองเป็นระดับการฟื้นฟูที่ต่ำที่สุด และผลที่ได้ของทักษะยังไม่ชัดเจนมาก ดังนั้น มู่เฉินจึงสามารถกล่าวอ้างว่า ผลที่เกิดได้อย่างน่าอัศจรรย์ดังกล่าวเป็นประสิทธิภาพของตัวยา อย่างไรก็ตาม หากเป็นทักษะการฟื้นฟูขั้นต้น หรือทักษะการฟื้นฟูขั้นกลาง กระบวนการหล่อหลอมจะมาพร้อมกับแสงสีขาวบริสุทธิ์ที่พร่างพราว ศักดิ์สิทธิ์ และเต็มไปด้วยพลังวิญญาณแห่งการรักษา หากเป็นเช่นนั้น มู่เฉินไม่รู้จะอธิบายกับซ่งเจียอย่างไร ซ่งเจียถามด้วยความสงสัย พี่มู่เฉิน นี่คือยาอะไร ใช้ได้ดีจริงๆ ไม่มีอะไรมาก มันเป็นแค่ยาที่ใช้ลดอาการบวมธรรมดาสำหรับรักษาฟกช้ำ มู่เฉินตอบอย่างง่ายๆ ซ่งเจียได้ยินดังนั้น ก็ไม่สงสัยต่อเช่นกัน อาหารเช้าเป็นแซนด์วิชที่มีเนื้อสำหรับมื้อกลางวัน ไข่ดาว น้ำผึ้ง มัสตาร์ด และผักกาดหอม หลังอาหารเช้า มู่เฉินพูดอะไรบางอย่างกับซ่งเจีย แล้วออกจากห้องไป เขาไม่รู้ว่าพี่สาวโทรหาเขาด้วยเรื่องอะไร เมื่อลงไปที่ชั้นล่าง มู่เฉินเรียกแท็กซี่ นั่งไปยังอพาร์ตเมนต์ที่พี่สาวของเขาอาศัยอยู่ มาครั้งแรกถือว่าแปลกหน้า มาครั้งที่สองถือว่าคุ้นเคย หลังจากมู่เฉินเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ เขาก็เดินตรงไปยังห้องของพี่สาวได้อย่างง่ายดาย เมื่อเคาะประตู คนที่เปิดประตูคือเหลิงหยาซวงในชุดสุดวาบวิว วันนี้เธอสวมชุดเบาบางสั้นที่ยาวแค่ต้นขา และต้นขากลมกลึงที่เรียวยาวทั้งคู่ สวมด้วยถุงน่องสีดำบางๆ หือ นี่ไม่ใช่น้องเล็กมู่เฉินหรือ คุณมาวันนี้จะมาเล่นกับพี่สาวคนนี้หรือ เหลิงหยาซวงกล่าวด้วยรอยยิ้ม มู่เฉินพูดอย่างสุภาพ ฉันมาหาพี่สาวของฉัน เข้ามาก่อนเร็ว พี่สาวของคุณอยู่ในห้องน้ำกำลังอาบน้ำอยู่ เหลิงหยาซวงยิ้มอย่างอ่อนโยน มู่เฉินเดินเข้าไปในห้อง เสียงพี่สาวของเขาดังมาจากในห้องน้ำ เฉินเฉินมาแล้วหรือ มู่เฉินตอบผ่านประตูห้องน้ำตอบว่า ฉันมาแล้ว รอเดี๋ยวนะ เสียงของพี่สาวถูกกลบด้วยเสียงน้ำไหลอย่างรวดเร็ว เหลิงหยาซวงยิ้มพูดว่า น้องเล็กมู่เฉิน นั่งลงตามสบาย มาคุยกับพี่สาวก่อนดีไหม มู่เฉินได้ฟังก็ไม่เกรงใจ เดินตรงไปนั่งบนเก้าอี้ในห้องนั่งเล่นของอพาร์ตเมนต์ เหลิงหยาซวงเดินเข้ามานั่งข้างมู่เฉิน ถามด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้คุณอยู่ระดับที่เท่าไหร่ ระดับสิบหก มู่เฉินตอบเธอตามตรง โอ้ ความเร็วในการปรับระดับของคุณเร็วมาก เมื่อพูดจบเหลิงหยาซวงพูดอีกครั้ง ฉันได้ยินมาว่า คุณได้ประกาศระดับโลกอีกครั้ง นี่ยอดเยี่ยมมาก คุณได้รับการประกาศระดับโลกสองครั้งติดต่อกัน สิ่งนี้ไม่มีใครทำได้นอกจากคุณ เหลิงหยาสวงรู้เรื่องนี้มู่เฉินไม่แปลกใจ ความจริงที่ว่าเขาอยู่ในการประกาศทั่วโลกเป็นครั้งที่สอง ก็อยู่ในการค้นหายอดนิยมของเว่ยปอในวันนี้เช่นกัน ใครก็ตามที่รู้ไอดีของเขา พวกเขาต้องรู้เรื่องนี้ พี่สาวของฉันเรียกฉันให้มาหาวันนี้ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า มู่เฉินถาม เหลิงหยาซวงตอบว่า พี่สาวของคุณเพิ่งได้รับการเลื่อนเป็นระดับสิบเมื่อวานนี้ และเธอกำลังจะไปที่เมืองหลักในวันนี้ ที่เรียกคุณมาที่นี่เพื่อถามความคิดเห็นของคุณ ความคิดเห็นของฉัน ใช่ เหลิงหยาซวงพึมพำอยู่ในปาก พูดว่า เธออยากไปอยู่เมืองหลักเดียวกับคุณ อยากดูแลคุณ อยู่กับคุณ มู่มู่ทิ้งฉันที่เป็นเพื่อนสนิทอย่างไม่ใยดี ว่าแต่คุณไปเมืองราชสีห์ทมิฬจริงๆหรือ มู่เฉินพยักหน้า เหลิงหยาซวงพูดอย่างฉุนเฉียว น่าเสียดายที่พี่สาวคุณไม่ยอมมาที่เมืองวารีเยือกแข็งกับฉัน มิฉะนั้น ด้วยความร่วมมืออย่างใกล้ชิดของเพื่อนรัก นั่นไม่ใช่ว่าสามารถตะลุยไปได้ทุกที่ ใครก็ไม่สามารถต่อต้านได้ ไม่รู้ว่าเมืองราชสีห์ทมิฬนั่นมีอะไรดี มู่เฉินถาม พี่สาวของฉันเลือกอาชีพอะไร นักรบพิเศษ ยังไม่ได้ไปเมืองหลักเพื่อเปลี่ยนอาชีพเลย มู่เฉินยังคงเงียบ เขาเลือกเมืองราชสีห์ทมิฬ เพียงเพราะต้องการอาชีพผู้กล้า จอมเวทฝันร้าย การควบคุมของเมืองราชสีห์ทมิฬนั้นเข้มงวดมาก ห้ามคนนอกเข้าเมือง เฉพาะพลเมืองของเมืองนี้เท่านั้น ที่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในเมืองราชสีห์ทมิฬ เหลิงหยาซวงพูดถูก เมืองราชสีห์ทมิฬไม่เหมาะสำหรับพี่สาวของเขา นอกจากนี้ หลังจากนี้อีกไม่นาน จะมีการก่อการรัฐประหารในเมืองราชสีห์ทมิฬ ในเวลานั้น มีผู้คนจำนวนมากต้องเสียชีวิต ในเวลานี้ พี่สาวของเขานุ่งผ้าเช็ดตัวเดินออกจากห้องน้ำ เธอยิ้มพูดกับมู่เฉินว่า เฉินเฉิน พี่อยู่ระดับสิบแล้วและกำลังจะไปเมืองหลักวันนี้ จะไปอยู่เมืองหลักเดียวกับคุณดีไหม มู่เฉินพูดเบาๆ พี่ ฉันคิดว่าคุณควรไปเมืองวารีเยือกแข็งกับพี่อย่าสวงดีกว่า ทำไม มู่เกอถามอย่างงุนงง มู่เฉินตอบว่า ฉันรู้ว่าเมืองวารีเยือกแข็งมีอาชีพลับที่ทรงพลัง มันน่าจะเหมาะกับคุณมาก อาชีพลับ เห็นได้ชัดว่าพี่สาวของเขาไม่เข้าใจคุณค่าของอาชีพลับ แต่เหลิงหยาซวงนั้นไม่ เธอตระหนักดีถึงคุณค่าของอาชีพลับ คุณรู้จักอาชีพลับในเมืองวารีเยือกแข็งจริงหรือ จริงนะ หลอกกันหรือเปล่า คุณเคยไปที่เมืองวารีเยือกแข็งหรือ เหลิงหยาสวงถามอย่างสงสัย เพื่อไม่ให้เกิดข้อพิรุธมู่เฉินโกหกว่า ฉันไปที่นั่นครั้งหนึ่ง เมื่อฉันเดินไปรอบๆเมือง ฉันบังเอิญเจอวิธีการเปลี่ยนอาชีพลับสองอาชีพ เหลิงหยาซวงกล่าวด้วยความประหลาดใจ วิธีการเปลี่ยนอาชีพลับ เป็นสิ่งที่พบได้ แต่หวังไม่ได้ แต่คุณพบวิธีเปลี่ยนอาชีพลับถึงสองอาชีพ ต้องนับว่าคุณโชคดีมาก อาชีพลับเหล่านี้คืออะไร นักล่าเลือดเย็นและอัศวินเยือกแข็ง มู่เฉินกล่าว นักล่าเลือดเย็นเป็นอาชีพลับของนักรบพิเศษ ในขณะที่อัศวินเยือกแข็งเป็นอาชีพลับของนักรบ นักล่าเลือดเย็นเป็นอาชีพโจมตีระยะไกล อาวุธคือปืนลูกซอง และพรสวรรค์ของอาชีพอยู่ในระดับ เอ โจมตีอย่างเลือดเย็น ผลที่ได้คือสามารถเพิ่มโอกาสในการโจมตี critical ได้อย่างมาก นี่คืออาชีพนักแม่นปืนที่ดีมาก มู่เฉินมองไปที่เหลิงหยาสวง พูดว่า พี่หยาสวงอาชีพของคุณคือนักรบ คิดว่าคุณคงยังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพ อาชีพอัศวินเยือกแข็งนั้นเหมาะกับคุณมาก ฉันสามารถบอกคุณถึงวิธีการเริ่มภารกิจของการเปลี่ยนอาชีพ หลังจากพูดจบมู่เฉินก็เสริมว่า ฟรี ไม่คิดเงิน เชี่ย อาชีพลับมีค่ามาก ถ้าคุณขายมันในตลาดมืด มันอาจจะมีมูลค่านับล้าน คุณยินดีที่จะบอกฉันฟรีหรือ เหลิงหยาสวงถามด้วยความประหลาดใจ มู่เฉินพยักหน้าและไม่พูดอะไรอีก ในความเป็นจริง เหลิงหยาซวงเป็นผู้ค้นพบวิธีการเปลี่ยนอาชีพลับสองอาชีพนี้ ในชาติก่อนของเธอ และก็เป็นเธอเองที่แก้ไขภารกิจสำเร็จและโพสต์บนฟอรัม ในชีวิตที่แล้ว มู่เฉินบังเอิญเห็นโพสต์นี้ในฟอรัมอย่างเป็นทางการ จนถึงตอนนี้เขายังคงจำเนื้อหาของโพสต์ได้คร่าวๆ เขาเล่าถึงเนื้อหาในโพสต์วันนั้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นการยืมดอกไม้บูชาพระ เขาไม่อนุญาตให้พี่สาวและเหลิงหยาซวงปฏิเสธ มู่เฉินอธิบายโดยตรง ถึงวิธีการกระตุ้นและขั้นตอนการเปลี่ยนสองอาชีพลับโดยละเอียด แม้ว่าเหลิงหยาซวงยังคงอยู่ในหมู่บ้านมือใหม่ และเธอก็ยังไม่เคยไปเมืองวาลีเยือกแข็งเลย แต่เธอดูการถ่ายทอดสดเกี่ยวกับเมืองวาลีเยือกแข็งทุกวัน อ่านข้อมูลเกี่ยวกับเมืองวาลีเยือกแข็งทุกเรื่องในฟอรัม เธอจึงรู้เรื่องเกี่ยวกับเมืองวาลีเยือกแข็งมากมาย